เอวัมเมสุตังเอกังสามารถยังภาคาวาภารานาสียังวิหะราติอีสีปะตะเนมิขะทาเยตตโรโหภาคาวาปัญจาวาัคคีพิขูอามันเตสิเทวะเมพิคาเวอันตาปัปพาชิเตนานะเสวิตตภายโยจายังกาเมสุ กามสุคขริกาโนโยโคหิโนคโมโปชุชะนิโกอานาริโยอนัตฑะสันหิโตโยจายังอตากีรามะหาโนโยโคทุโคอานาริโยอนัตธสันหิโตเอเตเตพิ่คเวอุโอันเตอนุปะคามะมชีมาปฏิปทาตถาคาเตนะ อาิสัมพุทธาจะโคการณียานาการณีอุปสมายะอาิญญาะสัมพธายะนิพพานยะสังวัตติกาตะมาจะสามพิขเวมัชีมาปฏิปาทาตถาฆาเตนะอาิสัมพุทธาจะโขการณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานะสังวัตติอายะมีวะอาริโยอัฏฐางคิโกมะโคเศยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัยังโขสาภิก คเวมาชิมาปฏิปทาตาถาคาเตนะอภิสัมพทธาจากโคการณียานะการณีอุปสมายะอภาินยญา,ยาสัมโพธายานิพานานยะบังวัตติอิทังโขปาหน้าพิคาเวทุกขังอริยสัจจังชาติชาปิชาติปิทุกขาชะ ราปิทุขามะระนำปิทุขังโศกปริเทวะทุขะโทมานาสุปายาสาปิทุขาอปิเยหิสป,ปะโยโคโทุโคปิเยหิวิป,ปโยโคโทุโคยำปิดฉังนะละพติตัมปิทุขังสังคิเตนะปัญจุปธานะขันธา ท,ขทขุขาอิทางโขปนาพิคาเวทุขาสาม,มุทะโยอริยสัตาตจังยายังตันหาโป,โ,ปโนนภาวิกานันทิราคาสาหะาาตาตัตตาราตัตตาราพี่นันทินีเสียญาตีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหา อิทางโคปาหน้าพี่ขาเวทุขันนิโรโทโอาริยสัจจังโยตัสายว,วะตันหายะอาิสาวิราคัน,นิโรโทจาโคปานิปตินินสโคมุติอนาลโยอิทางโคปาหน้าพี่ขาเวทุขันนิโรท่าคามีนีปฏิปาทาอาริยสัจจังายะามีวะอาริโยอัตถังคิด ิโกมะโคเสย่าทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมนโตสัมมาอาชิวสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขาเวปุเพอานันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุท่าปาทียานังอุท่าปาทีปัญญาอุท่าปาทีวิชาอุท่าปาทีอาโลโก อุทาปาที่ตังโขปาณิทางทุกขังอริยสัจจังปุรินเยยันติเมพิคาเวภปุเพยาน,านุสูเตสุทำเมสุจักุงอุทาปาทิยานางังอุท่าปาทิปัญญาอุทาปาทิ่วิชาอุท่าปาทิอาโูโกอุท่าปาทิตัง โภปานีทางทุกขงังอริยสัจ,จังปริญญาตันติเมพิขเวปุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุจักงุงอุท่าปาทิยาดังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารุโกอุทาปาทิ อีทางทุกขาสามุททยโยอริยสัจจันติเมพิขาวเวปุเพอานานุสุเตสุทมเมสุจกของอุทาปาริยานางอุทาปาริปัญจาอุทาปาริวิชาอุทาปาทิอารุโกอุท่าปาริตังขูปะนิทางทุกขาสามุททยโยอริยสัจจังปาหาตับพันติเมพิขาเวปุเพอานานุสุเตสุ ทมเมสุจากขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิยาโลโกอุทาปาธิตังโขปาณีทางทูกขาสามุทยโยอรลิยสัจจังปะหินันติมีพิขาเวปุเพนานุสุเตสุทมเมสุจากขงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาธิออาโลโกอุทาปาทิ อีทางทุกขานิโรธอาริยสัจจันติมีพิฆเวปุเพอนันตุสุเตสุทมเมสุจะผงอุทาปาทียานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิเอาโลโกอุท่าปาทิตังขปาณิทางทุกขานิโ,โรธอาริยสัจจังสัพสัิกาตพันติมีพิฆเวปุเพอนัน นุสูเตสุธรรมเมสุจักขงุทธาปาทิยานางุทธาปาทิปัญญาุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารุโกอุทาปาทิตังขุปปานิทางทุกขานิโรธุอริยสัจจังสัชกตันติเมพิคาวเวปุเพานาะนุสุเตสุ ทเมสุจักของอุทัปาทิยานางังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโลโกอุทัปาทิอิทางทูกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอาริยสัจจันติมีพิกาเวปุเพยานาอานาณุสุเตสุทมเมสุจักขงอุทัปาทิยานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชา อุทัปาะทิอาโลโกอุทาปาะทิตังโขปานิทางทุขานิโรธาคามินีปฏิปัาอาริยสัจจเพภาเวตพันติเมพิคาเวปูเพอนานนุสูเตสุทมเมสุจักขุงอุทัปาะทิญาณังอุทัปาะทิปัญญาอุทปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทปาะทิตังโขปานิทางทุขะทุขานิโรธาคามินี ปฏิปทาอาริยสัจจภาวิตันติเมว้พิฆาวเวปุเพอนันโสุเตสุทำเมสุจักุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิยาวกีวันจะมีพิฆาวเวอีเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปาริวัตตังทวาทสาสการังยาถาภูตังยาณาท่าสานังนาสุวิสุทธังอหสิเนวตาวาหางพิขเวสะเทวาเกโลกเกสามารเกสามมาเกสัสามมานามาณิกาปัชฌายะสะเทวามานุสายะอนุตารังสัมมาสามัมโพธิง อภพี่สัมพุโทโธปัจ,จัญญาสิงญยาโตจะาโคมีพิฆาเวอิเมสุจะาตูสูอาริยสัจเจสุเอวันติปฏิวัตถังท้าวทา,าสาการังยาถาภูตังยานาท่าสานังสูวิสุทังอโหสิยาถาทางพิขาเวสวะเทวาเกโลเกสัมมาระเกสัพพมาเกสัทธามาน่าพรมะนิยาป่ช่ยา ปชายาสะเทวาอนุสายะอนุตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัญจ,ป,ญจปัญจัญญาสิงจานาจปาณามีทัาสานังอุท่าปาทิอกุปาเมวิมุติายามันติมาชาตินัตถิธานิผูนณภะโวติ ที่มะววจา่าพระคาวาอัตะมะนาปัญจวคขียาพี่ครูพระขาวาวะโตภาสีต่างอภพี่นันทุงอิมันส์มินจะปะนาเวียาการะนาสมิงพันยะมาเนอายยะสัมโตโกทันยัสสะวิรชาชังวีตามาลังธรรมะจักขุมอุทาปาที่ยังกันกินจิสัมมุ ทายะธรรมมาสพันตังนิโรธาธรรมมันติปาวติเตจภา,าวะภาคาวตาธรรมมาจัเกภูมาเทวาสัทธรม,มนุสสาเวสูงเอตัมภาค้าวตาภารณะสิ่ยังอิสีปะตะเนมิคาทายเยอ,อนุตารังธรรมมาจับก,กังปาวติตังอปฏิวติยัง สมานีนะวาภูม,มานีนะวาเทีเวนะวามาเรนะวาลมหานุหามุนาวาเกนาจิวาโลกาสมัมนติภูม,มานางเทวานางสัตว์ทางสุตาวาจา,จาตุมาหาราชิกาเทวสัตถามานุสาเวสูง จาตุมหาราชิกานางเทวานางสัตทางสุตาวาตะวะติงสาเทวสัทธรมนุสาวสูงตาวตะตาวะติงสานางเทวานางสัตทางสุตาวายามาเทมาสุทาธรมนุสาเวสูงยามานางเทวานางสัตทางสุตาวาตุสีตาเทวสัทธรมนุสาวสูงตุสีตานางเทวานางสัตทางสุตาวานิมมานาราตี เทวสัทธรมนุสาวสุนิมานาราตินังเทวานังสัทธ์างสุตวาปารานิมิติวสวัตตีเทวาสัทธรมนุสาเวสุงปารานิปารานิมิติวสวัตตีนางเทวานังสัทธ์างสุตวาภูมิกายิกาเทวาสัทธรมนุสาเวสุงเอตัมภาคาวาตาภารานศิยา อิสีปัตตะเนมิฆาทาย,ยนานุตารังธรรมะจากกลงปวัตติตังอัปปติวัตติยังสามารถเนนาวาโอมะเนนาวาเทวะทเทวนาวามาเรนาวาภุมหะมูนาวาเกนาจิวาโลกัสสะมันติอิติหะเตนะคา,านาีนะเตนะมู่หุตตะเตนะยวาวาภูมาโลกา สัตโธอัพุคาคัดฉิอายันจะาท่าส,ะส,ะสะหัสสีโลกะธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปะมาโนจะโอลาโลโอภาสุโลเกปาตุระหูสีอติกรรมมีว่าเทวานางังเทวานุภาวัง ภคาวาอุทานังอุทานสีอัญญาสิวะตะโพโกทันโยอัญญาสิวะตะโพโกทันโยติอิติหิหทางอายะสัมนโตโกทันยัสสะอัญญาโกทันโยเตวะเตวาวะนามังอหูสีติ อิติปิสโสภะกวาระสมาสมพุโทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอน,นุตโตโรบริาธาสธรรมะาระธิสัท้าเทวมนุสานางพุโทพธโธภะควาติสวาคาตโตภะควาตาธรรม,มสันทีติโกอาการิโกเอหิปัสิโกโอปนะนัยโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยนิติ สุปฏิปันโนพระคขาว่าตส้าวกสร้างโคอปุชุปฏิปันโนพระคขาว่าตส้าวกสร้างโคลยายาปฏิปันโนพระคขาว่าตส้าวกสร้างโคสามีจิปฏิปันโนพระคขาว่าตส้าวกสร้างโคยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสาพระคขาว่าตส้าวกสร้างโคอาหูเนโยปาหูเนโย ขักขีน,นยโยอัญชลีกาเลนิโยอนุตารังบุญญาเขตตังโลกสสาติจินดามณีปียังมันตังญาสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอโอระหังปะโพตันจามาหาราชาตาวังมังปูสัตถุ นูทีปังกาเรเทโวสุป,ปเสเสทิกินจีเทโวเยสักโกปัชังทัสมิงกินเนาวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชานานะเยมานีสินดาปิยังจะท่านางสาเพชชาณาพระหูชานาปิยังมามก สักกตวาพุทธรัตานังโอสาถังอุตมังวารังหีตังเทวามนุษสานางพุทธเตเชนะโสตถินานาสันตูปะทาวาสเพทุขาวูปัสาเมนตูเตสักกตวาธรรมรตตานังโอสาถังอุตมังวารังปาริลาหูปะสามานางธรรมเตเชนะสุ ตินานาสันตุปัทถาวาสเพพายาวูปสะเมนตุเตสกตวาวสังฆารัตตานังโอสาถังอุตมังวะรังอาหูเนยังปะหูเนยังสังฆาเตเชนะสุตถินานาสันตุปัทถาวาสเพโรคาวูปสสะเมนตุเต อิติปิโสพระควาอาระหังสมาสัมพุทโธว,วิชาจารณะาสามปนโนสุขโตโลกวิทูอันุตรโรปุริสธรรมาซาราธิสัตถาเทวมนุสานมพุทโธพระควาติสวาฆาโตพระควาตาธโม,มสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะไยโก <c oughs> ประจัจตังเวทีตาโพวินยูฮิติสุปฏิปันโนพรค่วาว่าตัวเศร้าวกสร้างโคอุชูปฏิปันโนพระค่วาว่าตัวเศร้าวกสร้างโคยาญาปฏิปันโนพระค่วาว่าตั้าว่ากสร้างโคลซามีจิปฏิปันโนพระค่าว่าตั้าวกสร้างโคลญาทิทางจัตตารีปุริสักยุคาริ อัตถาปุริสาปุขาลาเอสาพระควะโตภระวะสาวะกะังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอันชาลีกาลีโยอนุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตาวังมังโปสัตถูโนทีปังกาเรเทวสุโปเศรษฐีกิมจิเทวเยสุสักโกปัจชังทัสมีกินีวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตภาวันตูเมสิที่ลาพังชานาณเยมะนีจินดาปียังจะ ท่านางสัพเพชาในผ้าหูชานาปีอย่างมากมากสักกตาวาพุทธรตัตนนางโอสทาทังอุตตะมังวารางที่ตังเทวามานุษย์นางพุธทาเตชีนาสุดตทัทินานาสันตุปทัทวาสัพเพทุขาวูปัสสะเมนตุเตสักกตาวาทัพมารตาัตนางโอสทาทังอุตตมังวารางปา ปาริลาหูปะสามานางธรรมาเตชีนาโสตทีนานาสันตุปะท่าวาสาเพพายาอุปสะเมนตุเตสกตัตาวาสังฆนาตานางโอสาทางอุตามาวารังนาหูเนยยังปางหูเนยยางสังฆาเตชีนาโสติีโสตทินานาสันตูปะท่าวาสาเพโรคาุปะสะเมนตุเต อิติปิโสพระคาวาระหังสมาสมพุโทโวิชชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกะวิทูนนุตโรปุริสธรรมสาราธิสัทธาเทว,วมนุสานังพุโทโธภะคะวาติสวาฆาโตภะคะวตาธโมสันทีติโกอากาลิโกโอปนายิโก ปัจจตตังเวทิตโพวินยุหิติสุปฏิปันโนพระเขาว่าตัวาหกสร้างโคขูชูปฏิปันโนพระคขาว่าตัวาหกสร้างโคยาญาปฏิปันโนพระคขาว่าตัวาหกสร้างโคซามีจิปฏิปันโนพระคขาว่าตัวาหกสร้างโค ญาติที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคาลาเอสาพระวะโตสรวกสร้างโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทัาขี่เนยโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญาขีตังโลกัสติ สินดามณีบียังมันตังยาสังธาสังกโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาบิตาวาโอโอระหังปะโพตันจะมะหาราชาตาวางังบตาตะวังมังโปสัตถุนโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทาตาปียังกันตังสาริปุตโต พ้าวันตูเมศที่ลาพังชนาณาหน้าเยมานีจินดาปียังจะทถานางสาเพชนเนีพระหูชานาปียังมากะสักกตาวาพุ้ทธาดัตานังโอสาถังอุตมังวารังหิตังเทวามนุษยานังผู้ท่าเตเชน่าสสตทินา นาสันตุปัทถวาสาเพทุขาวุปสเมนตุเตสกัตตาวาธรรมาราตะนังโอสาทังอุตามังวะรางังปาริลาหูปสัมมานังธรรม,มเตเฉนะสุตตินาสันตุปัทถวาสาเพยพระยาวุวปสเมนตุเตสกัตตาวสังขะ ตัตานางโอสทาทังอุตตะมังว่ารังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตเชีนโสตถินานาสันตุปัทาวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต